Ain't no motherfucker in this world could do it like me.
สวัสดีครับ นี่คือสรุปผลการแข่งขันและควันหลงมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 22 กันยายนโดย Hongdangsurin มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 22 ขอบอกว่าเข้มข้นมากๆ นี่คือมวยไทยในระบบ 5 ยกที่ดีที่สุดของเมืองไทย วันนี้ขอแสดงความยินดีกับแคมป์ปตท.ทองทวีนะ ทั้งเป็ก ทั้งเกาะเต่าวันนี้โชว์ฟอร์มได้สวย ส่วนคู่ 2 นี่คือคู่ 2 ที่หารือโหด นี่คือแชมป์ต่างชาติที่เป็นแชมป์เวทีมวยไทย7สี ถือว่าเป็นต่างชาติคนแรกที่ได้แชมป์มวยไทย7สีไปครอง ขอแสดงความยินดีกับอเล็ก วันนี้หงแดงมาพร้อมสรุปผลการแข่งขัน มาพร้อมควันหลงเสิร์ฟส่งตรงถึง FC ขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมบทวิเคราะห์ช่างก่อนชกมวยไทย7สีอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ดูแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วย เพราะว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน ตอนนี้ 72,000 คนแล้ว ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นี่คือหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน มาที่มวยไทย7สีคู่ที่ 1 มาในรูปแบบควันหลงนะ ยอดกุมารรถสวยจ่าเจตวันนี้ปะทะซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกล เกมการต่อสู้ดูวันนี้สนุก วันนี้ซุปเปอร์จิ๋วเดินเข้าหานะ เดินเตะขาต่อยหมัด ขณะที่ยอดกุมารนะตั้งรับด้วยการวางแข้งขวาตอบโต้ศอกเกาะเกี่ยวเล่นวงใน วันนี้นอกเนี่ยเขาบอกว่าซุปเปอร์จิ๋วมันดีกว่า แต่ขณะที่ในเนี่ยเป็นยอดกุมารดูดีกว่า แล้วยืนระยะได้ดีกว่า ขณะที่จังหวะที่ยอดกุมารโดนหนักๆนะ มีลูกเหลี่ยมมาช่วยลูกหัก ลูกกระชาก ลูกหักแล้วคู่ต่อสู้ล้มอยู่ข้างล่างเนี่ย มันทำให้คู่ต่อสู้หมดแล้วเหี่ยวไปเองโดยธรรมชาติ วันนี้ต้องชมว่าซุปเปอร์จิ๋วมาสู้ดีมากๆ โอเค แม้ว่าจะพลาดแพ้ แต่ก็พลาดแพ้แบบสนุกได้ลุ้น นี่คือคู่หนึ่งมวยไทย7สีนะ วันนี้จ่าเจตสายพริ้วได้แดน โอ้โห ขอแสดงความยินดีกับจ่าเจตสายพริ้วด้วย วันนี้นักมวยของจ่าเจตทำงานทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆ มาที่คู่ 2 คู่ 2 ชิงแชมป์ว่าง 105 ปอนด์ช่อง 7 ถือว่าเป็นแชมป์แรกของนักชกต่างชาติที่เป็นแชมป์มวยไทย7สี มวยไทย7สีเนี่ยจัดการแข่งขันมากว่า 57 ปี นี่ถือว่าเป็นแชมป์แรกเลยที่นักชกต่างชาติได้เป็นแชมป์ เพชร3เพชรมวยไทยเจออเล็กสิงห์มาวิน ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ของนักสู้จากประเทศฝรั่งเศส เพชร3เนี่ยมาจากปารีส ขณะที่อเล็กเนี่ย มาจากมาร์เซย์โอ้ยมาร์เซย์โอ้ขอบอกว่าเกมการชกสนุกมากๆ Hongdang มีเบื้องหน้าของมวยคู่นี้มาฝาก FC นะ เป็นมุมมองน่ารักน่ารักของมวยคู่นี้มาฝากของทั้งเทรนเนอร์เข็มเทรนเนอร์เข็มพูดถึงมวยคู่นี้ เดี๋ยว Hongdang มีเสียงของเทรนเนอร์เข็มมีภาพบรรยากาศก่อนการชกนะ การถ่ายโปรไฟล์ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกัน เดี๋ยว Hongdang มีภาพเหล่านี้มาให้ดู วันนี้อยู่กับเทรนเนอร์เข็มเดี๋ยวสวัสดีครับโอ้มั่นใจวันนี้
สวัสดีครับ มั่นใจครับมั่นใจ
มั่นใจซ้อมมากี่วันมั่นใจ
ซ้อมมาเป็นเดือนแล้วครับ
ซ้อมมาเป็นเดือน
ครับ
โอ้วันนี้มั่นใจมากๆลูกศิษย์ซ้อมดีไหม
ซ้อมดีครับซ้อมดี
ซ้อมอะไรเป็นพิเศษ
ซ้อมก็มีปล้ำมีอะไรซ้อมเหมือนคนไทยเลยครับ
เหมือนคนไทยทุกอย่างเลยเนาะ
ก็ซ้อมกับเพชรแหลมโพแล้วก็เพชรบ้านไร่ปล้ำให้
เพชรบ้านไร่ปั๊มให้
ครับแหลมโพด้วย
โอ้แหลมโพด้วยวันนี้มั่นใจเต็มที่
ครับ มั่นใจครับมั่นใจครับ
ชัดเลยนะครับผมถ่ายบรรยากาศ การถ่ายโปรไฟล์ของพี่เล็กครับวันนี้
หนึ่ง
นี่คือคู่ชิงแชมป์105 ปอนด์ช่อง 7นะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเป็นการถ่ายทอดเป็นการดูตัวของ105 ปอนด์ช่อง 7วันนี้ระหว่างเพชร3เจออเล็กสิงห์มาวินนักสู้จากฝรั่งเศสนะลูกนะ คนหนึ่งอยู่ปารีส อีกคนหนึ่งอยู่มาร์เซย์โอ้โหนี่คือ105 ปอนด์วันนี้ใครเป็นแชมป์ขอให้โชคดีทั้งคู่นี่คุณพ่อของเพชร3โอ้ยฝั่งนี้คุณพ่อของอเล็กโอ้วันนี้มาทั้งคุณพ่อ นุ่นนะครับพร้อมทุกคน โอ้โห นี่คือ คู่ชิงแชมป์ มวยไทย7 สีอาทิตย์นี้105 ปอนด์ ไม่มีใครยอมใครครับโอ้มวยหูรุด7 สีเมธา7 สีมาพร้อม เพชร1เพชร2โอ้โหมาครบวันนี้นี่เพชร3นุ่นดูครับโอเคโอเคโอเคนี่คือ ชิงแชมป์105 ปอนด์ช่อง 7โอ้โหพร้อมทุกคนพร้อมพร้อมนะ มวยคู่นี้นะ ชกกันสนุกมากๆเป็นเพชร3เดินเข้าใส่เดินเข้าอัดอเล็กเนี่ย ต้นๆเนี่ยดูว่า รับเยอะพอสมควรวันนี้เพชร3ไม่ให้ได้ตั้งตัวเลยขณะที่ตั้งตัวได้อเล็กนะมีเตะขาต่อยหมัด ขวางหน้าแทงวันนี้อเล็กอาวุธเยอะกว่าต้องยอมรับว่าอเล็กวันนี้เก่งมากๆขณะที่เพชร3สู้ได้จิตสุดใจมากๆโดนเตะขานะจะหล่นแหลไม่หล่นแหลแต่กัดฟันสู้วันนี้สู้ได้เต็มที่โอเคแพ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าเอาไปวันนี้แชมป์ตกเป็นของอเล็กสิงห์มาวิน อยากจะบอกว่าทีมงานสิงห์มาวินนะเวลาทำมวยชิงแชมป์เนี่ย ขอบอกว่าพลาดยากมากๆแล้วที่พลาดยากเพราะเบื้องหลังของทีมงานสิงห์มาวินเนี่ย เบื้องหลังของ การฟิตซ้อมเนี่ยโอ้โหถ้าได้ฟังเทรนเนอร์เข็มพูดแล้วจะรู้ได้ว่าอาเล็กเนี่ยไม่ธรรมดา วันนี้อาเล็กได้เป็นแชมป์มวยรอบไม่ใช่สิได้เป็นแชมป์ ช่อง 7 รุ่น 105 ปอนด์ถือว่าเป็นนักชกต่างชาติคนแรกที่เป็นแชมป์มวยไทย7สีขอบอกว่าสุดยอดมากๆมาที่คู่ 3 คู่ 3 เป็กปตท.ทองทวีวันนี้เจอยอดบัวงามลักกี้บันเทิง มวยคู่นี้นะเป็กวันนี้ขึ้นมาลุ้นเสื้อสามารถชกมวยรอบ 5-6 ไฟ 6 ไฟนะชกมวยรอบ 6 ไฟเนี่ยไม่เคยแพ้ วันนี้ถ้าชนะได้เสื้อสามารถเลยเป็กเมื่อเช้าเนี่ยมาเกิน2 ปอนด์ลดน้ำหนัก เอ็นไปโอนมานะมองว่าเป็กเนี่ย คือ หิวดื่มน้ำนะนักมวยส่วนมากถ้าซ้อมหนักๆแล้วร่างกายจะขาดน้ำการขาดน้ำจะทำให้นักมวยหิวดื่มน้ำเป็กก็เหมือนกันนะหิวดื่มน้ำขณะที่หิวดื่มน้ำเนี่ยตอนมาชั่งมันเลยทำให้น้ำหนักเกินเยอะเลยต้องลดน้ำหนักขณะที่ยอดบัวงาม มาเกินนิดหน่อยทำน้ำหนักวันนี้รูปร่างดูดีมากสรีระรูปร่างสีหน้าแววตาดูดีวันนี้ยอดบัวงามสู้ได้ดีนะมุมมองขององแดงวันนี้ว่าสู้ได้ดีแล้วก็มีอนาคตโอเคแกร่งอาจจะเป็นรองนะวันนี้เป๊กมันแกร่งทั่วแผ่นนะตัวเล็กก็จริงอยู่แต่เกาะเกี่ยวนี่ข้อแข็งมากๆยอดบัวงามถึงกับต้องสารภาพนะวันนี้ เป๊กโชว์ความแกร่ง วันนี้ชนะยอดบัวงามลักกี้บันเทิง ขาดลอย แล้วก็คว้าเสื้อสามารถ ช่อง 7ไปครองอย่างสมภาคภูมินะโอ้วันนี้ทั้งสมนึกต้นโศกแม่เป็ดทีมงานจากเสลภูมินะวันนี้มาเพียบจากยโสมาเพียบโอ้วันนี้มาเชียร์เป็กวันนี้สมใจนึกแม่เป็ด แล้วก็สมนึกต้นโศก ทำหน้าที่ตัวเองได้ดีสุดๆวันนี้ขอชมเป็กแกร่งทั่วแผ่น แล้วก็คว้าเสื้อสามารถช่อง 7ถือว่าเป็นเกียรติภูมิสูงสุด อีกหนึ่ง ของนักสู้สายเกียรติเพชรถือว่าเป็นเกียรติภูมิความภูมิใจของนักมวยทุกคนที่ได้เสื้อสามารถช่อง 7ส่วนคู่เอก เกาะเต่าเพชรสมนึกเจอฉลามดำ นายกเอท่าศาลา เกาะเต่าเมื่อเช้านะให้สัมภาษณ์ ได้น่ารักมากๆวันนี้ถ้าไม่สู้นะ ถ้าไม่บู๊ไม่เดินสู้วันนี้โดนเตะแขนห้อยแน่ๆเกาะเต่าพูดได้น่ารักขณะที่ฉลามดำวันนี้มาดีนะร่างกายมาดี ผมมองว่ามวยคู่นี้ถ้าเกิดว่าฉลามดำฟิตๆเนี่ย พร้อมมวยคู่นี้ต่อยกันไม่ได้ มวยคู่นี้จังหวะที่ต่อยกันได้เพราะฉลามดำดาวลงมาแล้วก็วันนี้ถือว่าร่างกายก็ประมาณ 70-80 ต่อยกันสนุก เป็นเกาะเต่าโดนก่อนนะเดินเข้าไปนี่โอ้โหเจอฉลามดำถีบวางแข้งถีบวางแข้ง ยก4เนี่ยเป็นยกที่เกาะเต่าทำได้ดีมากๆฉลามดำก็สู้สุดฤทธิ์หัวจิตหัวใจนี่1,000,000%โอ้หัวจิตหัวใจดีมากๆใครก็แล้วแต่โดนเกาะเต่านะ ถ้าไม่หลับก็หล่นวันนี้ฉลามดำโชว์ให้เห็นว่า ผมไม่มีหล่นมาสู้ 100% โอ้โหไม่หล่นอ่ะโดนเยอะโดนศอกเอ็นไปเอ็นมาขาเป็นเลข8พันกันแล้วพันกันอีก แต่ก็ทนอยู่ได้โอ้โหถือ โอ้สุดๆนะวันนี้ฉลามดำสุดๆร่างกายอาจจะไม่พร้อมแต่ใจขอบอกว่าสุดยอดมาเต็มร้อยโอ้โหสู้ได้ดี ยก4ผ่านไป เกาะเต่าเป็นสถานการณ์ดูดีกว่าเยอะมาก ขึ้นมายก5เกาะเต่าอ่ะ เป็นมวยไฟเตอร์ที่คุมมวยนะ คุมมวยยืนมวยไม่เก่งออกมายืนคุมมวยเป็นฉลามดำเตะอยู่ข้างเดียว โอ้เตะหนักๆเลยเตะขวาเนี่ยเตะหนักๆแบบเกาะเต่าเจ็บมือนะเจ็บแขนเจ็บมือแล้วแตกอีกต่างหาก วันนี้ต้องขอบอกว่าฉลามดำถ้าเดินหลังจากเตะดอกสุดท้ายเดินเตะอีก5แข้งนะ เดินเตะเข้าไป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 อีกประมาณ5แข้ง หงแดงมองว่าฉลามดำมาได้ เหมือนนักบินอะไหล่ยนต์บอกอ่ะเหมือนนักบินอะไหล่ยนต์บอกว่าอูถ้าฉลามดำเนี่ย เดินให้สุดแล้วไปหยุดที่เสียงระฆัง เป็นเรื่องเลยนะมวยคู่นี้เป็นเรื่องฉลามดำมาได้นะ ยก4โดนเยอะแต่ถ้าพูดถึงว่า 2-3 เนี่ยฉลามดำก็ได้แต่ยก4มันเป็นยกที่เหมายกที่ฉลามดำเสียเยอะ ยก5ถ้าเกิดว่าออกมาเตะมาเตะมาเตะ เกาะเต่าแผ่วนะฉลามดำมาได้เสียดายนะโอ้โหเสียดายแพ้ไม่เป็นไรวันนี้ฉลามดำร่างกายเริ่มจะดีหัวจิตหัวใจการันตีได้เลยว่าเพชร วันนี้ บทวิเคราะห์มวยไทย7สีเข้า3คู่นะ มาในรูปแบบช่างก่อนชกถือว่าเป็นสถานการณ์ล่าสุด คู่หนึ่งให้อยู่ไปที่ยอดกุมารยอดกุมารก็เข้าถือว่าเป็นทีเด็ด FC ทั้งบ้านขอมา2คู่กับบ้าน1คู่กับบ้าน ทีเด็ด1ให้ไปที่ยอดกุมารส่วนคู่2ให้อยู่ไปที่อเล็กนี่คือชอบมากวันนี้ อเล็กก็ไม่ทำให้ผิดหวัง วันนี้ทีเด็ด2 FC ที่ขอมา2ตัวกลับบ้านก็ สมหวังบางลำพูนะ น้องเพชรลูกของพี่เพลินข้างๆบ้านเนี่ยพี่แตนขอทีเด็ด2ตัวหน่อยอ่ะก็ให้ไป2ตัว ก็สุดท้ายก็สมใจนึกบางลำพูส่วนคู่3นะ วันนี้หงแดงให้อยู่ไว้ที่ยอดบัวงามแพ้ก็ไม่เป็นไรนักมวยแพ้ได้วันนี้เป๊กขอบอกว่ามาดีมากๆเมื่อเช้าเห็นเป๊กลดน้ำหนักเยอะ <laughs> เห็นเป๊กลดน้ำหนักเยอะก็เลยมองว่าน่าจะมีปัญหาในเรื่องของความฟิต นักสู้ที่ ดื่มน้ำเยอะๆนี่แสดงว่าร่างกายไม่ค่อยฟิตร่างกายขาดน้ำไม่ได้ ก็เหมือนกันหงแดงมองว่าเป๊กไม่ค่อยฟิตแต่วันนี้เมื่อชกไปชกมา เป็น ยอดบัวงามไม่ฟิตมากกว่าแพ้ไม่เป็นไรแต่วันนี้ต้องดูว่ายอดบัวงามดีขึ้นนะดีขึ้น วันนี้ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีขึ้นโอเคแพ้ก็ไม่เป็นไร ส่วนคู่4นะ Hongdang พลิกจากฉลามดำให้อยู่เกาะเต่าเห็นการลดน้ำหนักของเกาะเต่าวันนี้เวทดูดีเห็นการฟิตเห็นการวิ่งลดน้ำหนักแล้วเกาะเต่าวันนี้ทำได้ดีทำได้สวย ขณะที่ฉลามดำมา 0.2 มาเกิน 0.2 ลดน้ำหนักแป๊บเดียวก็ผ่าน แต่มวยคู่นี้นะ Hongdang มองว่าเกาะเต่าเนี่ย ร่างกายดีกว่าขณะที่ฉลามดำ Hongdang มองว่าน่าจะมี นิดหนึ่งนะน่าจะมีนิดหนึ่ง แต่ขณะที่มีนิดหนึ่งมันทำให้คู่นี้ชกกันได้สุดท้าย เกาะเต่าเบียดเฉือนชนะคะแนนแบบเบียดเบียดนะ48 49เอา49 48ขอแสดงความยินดีกับเกาะเต่าขอแสดงความยินดีกับ อาเป็กวันนี้ทีมงานเพชรสมนึกทำงานได้ดีมากๆนี่คือ หนึ่งทีมงานคุณภาพภูทรนะถือว่าเป็นหนึ่งทีมงานคุณภาพภูทรที่ทำงานได้ดีมากๆขอชมเลยนะทั้ง ของปตท.ทองทวีของสมนึกต้นโสดว่าวันนี้ทำหน้าที่ตัวเองได้มากๆขอบคุณ ที่สร้างความสุขให้กับมวยไทย7สีวันนี้เวลาหมดเวลานะก่อนจากกันก็อย่าลืมชอบก็กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยเพราะของเราเนี่ย ทำแบบตรงไปตรงมาไม่มีเหลี่ยม เห็น ทุกคนเป็นเพื่อนเป็นมิตรไม่มีศัตรูวันนี้เวลาหมดสวัสดีครับ
Ain't no motherfucker.